อาจจะติดคุกผมอาจจะตายแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก่อนที่จะได้มาซึ่งประชาธิปไตยในสังคมไทย ผมพร้อมลงจากพรรคตลอดเวลาผมไม่อยากยึดติดอะไรเลยไม่ใช่ที่ผมอยากจะมาทำเลยนะฮะผมไม่ยึดติดอำนาจถ้าวันใดอย่างที่บอกถ้าวันใดเราระดมทุนได้แล้วทำให้พรรคยั่งยืนและเป็นเรื่องเดียวเพราะอะไร ที่เวลาผมพูดว่าเราอยากให้เห็นพรรคยั่งยืนเพราะผมเชื่อว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเมืองไทย กว่าที่จะชนะผมตายไปแล้ว พรรคต้องอยู่ยาวกว่าผม ผมอาจจะติดคุกผมอาจจะตายแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก่อนที่จะได้มาซึ่งประชาธิปไตยในสังคมไทย ดังนั้นพรรคต้อง last longer
ถ้าคุณพูดถึงตายนี่คนก็ไม่กล้ามาร่วมกับคุณแล้วนะ
ใช่ ไม่เป็นไรฮะผมคิดว่า
ใช่ไหมโอ้ยคนแกนสำคัญเดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวตายแล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง
ครับ คุณสุทธิชัยครับ ภารกิจวันนี้การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อชีวิตตัวเองแต่เพื่อทำให้ลูกผมทำให้คนรุ่นต่อไปไม่เติบโตมาในสังคมที่มีปัญหาแบบนี้ ดังนั้นผมอยากเรียนทุกท่านว่า ทำไมพรรคนี้เป็นไปได้ เพราะทั้งปิยบุตรทั้งอาจารย์ปิยบุตรและทั้งผม เราไม่ได้อยากมาอยู่ตรงนี้เราพร้อมผมพร้อมถ้ามีใครมีสักคนที่มีศักยภาพดีกว่าผมพร้อมภาวนาตัวเอง ดีกว่าผมมาอยู่จุดนี้ผมไม่ทำถ้าพรรคเพื่อผมกล้าพูดเลยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมโหวตให้พรรคเพื่อไทย แต่พรรคเพื่อไทย นะครับ ผมไม่รู้สึกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนผมได้อีกถ้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นตัวแทนความหวังผมได้ผมไม่มาทำถ้าพรรคประชาธิปัตย์ทำได้ผมไม่มาทำ